ากเขาเหี้ยนะ
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึงนะครับกับโลซาก้านะครับ
หน้าเหมือนคนในโรงเรียนอนุบาลกระบี่อ่ะ
เดี๋ยวอัดคลิปแป๊บนึง
ครับ อาทิตย์
คลิปสุดท้าย ของวันนี้ นะครับผมจะมา พูดถึงชื่อเพื่อน ผมในนี้นะครับ เอเซซอฟตีเอ่ย ฟ้าฟื้นเอ่ย บุ๊กเอ่ยบิ๊กเอ่ยเต้เอ่ยเยลไนก้าเอ่ย อีวิวเอ่ยคดีฮิวเอ่ย ผม จะขอถามคุณผู้ชมสักหน่อย ว้า
บาบาบา
ครับผม
ฮะ ไปโอเคอะไรไปนะมันกวนตีนมากๆอ่ะว่าอะไรที่เหี้ยแต่เลย
คนที่คุยกับผมนี้คือ
เจออาทิตย์วันลอยกระทงใช่ไหมที่แล้วอธิบายว่าอะไรหรอผู้ชายใช่ไหมแล้วก็แต่บอกก็แค่ขอให้เราคู่กัน
ชื่อ
พอ แต่ความในใจมึงเจอกูซ้ำแน่เลยเนี่ย
การนะครับซึ่งผมได้รีวิวไป พูดชื่อเขาไปแล้วนะครับ ในคลิปเพื่อนๆทาง Facebook หนึ่ง แต่ก่อนอื่นตอนนี้ผมขอมาสู้กับไอ้พวกนี้ก่อนโดยใช้ฮีโร่ Justice Defender หรือกัปตันอเมริกานะครับ
ตอนนี้ป๋ากำลังอัดคลิปอยู่ไหมอะนะ
อัดอยู่ครับ
อ๋อค่ะนั้นเรากำลังพูดไม่ดีกับประชาชนดีประชาชนครับถ้าว่ากำลังพูดอยู่ คือผมขอโทษด้วยที่พูดคำหยาบไปบางคำนะครับแต่ถ้าอยากรู้ว่าผมอยู่ที่ไหนผมอยู่จังหวัดกระบี่ครับ ไม่อยู่กากับนาราธิวาสนะครับรับรองว่าผมจะโดนระเบิดตุ้มตายแน่ๆครับ
ผมก็ด้วยครับ คุณอยากจะรู้ไหมครับว่าผมอยู่จังหวัดอะไรเป็นจังหวัดที่ว่าคุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยมันคือจังหวัดที่ว่า ผมเองก็ไม่รู้นะ
แต่ผมรู้นะครับ
กระบี่ใช่ไหมครับ คอยดูครับผมจะไปอยู่ในลานอีกไม่นานนี้ครับ
ไอ้ที่เราแชร์ไปอ่ะไอ้ที่ว่า
ผมจะไปซื้อระเบิดกันนะครับ ผมมีฉายาว่าอะไรเอ่ย
ป๋า
นี่ครับฉายาผม เอ้าจีผมโดนเตะครับไม่เป็นไรผมมีท่าเตะสไลด์หนอนครับเตะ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 ตืดนะครับตืดของผู้ชายนะครับ
ป๋า
ครับ
ก็อยากให้ ทุกคนในโลกนี้
อยากให้ทุกคนในโลกนี้กินเจ
อยากให้ทุกคนในโลกนี้เหมือนนางนพมาศก็ดีแล้วก็ ประกวดนางงาม
ทุย ทุย
วันนี้ไม่ใช่นางนพมาศแล้วแหละแต่ว่านาง
นางนพมาศ
มากกว่านะ
นางนพยาลาในก้า
ครับวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับจะพูดก็ได้นะครับ
ลอยกระเทยครับ
ลอยกระเทยวันนี้ลอยกระเทยนะครับ
ลอยกระจูกันแล้ว ขอเชิญปิกาจูออกมาพ่นสายฟ้า
น้องแก้ว วันเดียวอะไรกัน
อายุมันสินิเกสองจางกาลิเลโอคิบเซโก เอมาเมกาลิสินิกาสองจางสินิเกโอ
เฮ้ยขอเถอะครับ
We are where we are.
แล้วคนจะตามเงิน
We the sound is in my T and T.
N
วันนี้นะจ๊ะ
ตอนนี้เราเก็บ
ผิดเลิฟก่อนอื่นต้องขออวยพรไว้ให้วันลงของพี่ก่อนใครมีคู่ก็อย่าลืม
ฟังดูนะได้ยินไหม
เดี๋ยวพาแพนไปลอยกระทง รอกันไปลอยกันเลย
ของนกส่ง
ไปลอยทะเลเฮ้ยลอยกระทงกันนั่นแต่ถ้าคำมีคู่ก็มานวลกันในรถสก้าต่อ นั่นแหละดีแล้วฟ้า สถานที่อะไรวะ ขอนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับคลิปนี้ผมแพ้ชัวร์ครับสวัสดี